พี่ๆน้องๆครับ ที่อยู่บ้านใกล้ ที่อยู่บ้านไกล ที่กำลังเล่นไลน์อยู่ หรือโทรศัพท์ไลน์ในมือถืออยู่ มันมีเด้งขึ้นพี่น้องเห็นไหมครับ เปิ้ลปทุมราชร้อนเงินเมื่อไหร่ ยืมไลน์ง่ายกว่า เป็นไงครับ มิจฉาชีพนะครับพี่น้องครับมิจฉาชีพ นะมันมันเป็นยังไงอ้าวผมให้ดู อีกทีนึงว่ามันเป็นยังไงแล้วรู้สึกว่าเพื่อนผมโดน นะครับเพื่อนผมโดนมาแล้ว นี่ครับ อ่าผม เอาค้างหน้าจอไว้นะให้พี่น้องดูนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหม นะ ตรงที่ลูกศรชี้น่ะ อันเดียวกันข้างบนไหม เนี่ย นะเปิ้ลปทุมราชร้อนเงินเมื่อไหร่ยืมไลน์ง่ายกว่า มิจฉาชีพ ไปแอบ ไปแอบเขาเรียกว่าไปก๊อปไลน์ของเปิ้ลไปเอารูปของเปิ้ลปทุมราชมา ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เปิ้ลปทุมราชเจ้าตัวรู้ยังไม่รู้ นะถ้ารู้คงจะน่าจะไปแจ้งความแล้วนะครับแจ้งความทางออนไลน์ก็ไทยลิสพลไลน์ ไทยลิสอ่า ดับเบิลยู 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 ไทยแลนด์โพลิสออนไลน์ ดอท คอม หรือหนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะพี่ๆน้องๆก็ไปแจ้งความ นะครับคือถ้าร้อนเงินเนี่ย พี่ๆบางคน อย่าไปยืมสถาบันการเงินก็อายหรือจะไปนู่นนั่นนี่ก็อาจจะติดนู่นแบ็คลงแบ็คลิสเขาแหละเขาเลยทดสอบบูลงบูโรอยู่อาจจะ มีปัญหาก็ร้อนก็ไปอย่างเงี้ย พอไปไหมครับ มิจฉาชีพนะครับ มันไม่ให้ตังค์นะครับพี่น้อง พอพี่น้องกดไปเสร็จแป๊บแทนที่จะได้ตังค์ไหมครับพี่น้องเสียตังค์มาดูไปหมดเลยนะ เพราะนั้นระมัดระวังไว้ นะครับเตือนกันไว้บอกกันไว้ ที่สำคัญหนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับแจ้งความ ทางออนไลน์นะครับป้องกันไว้นี่พวกมิจฉาชีพพวกผีดูดเงินทางไลน์ นะครับ แค่นี้มีไหมมีอีกอ้าวผมให้ดูอีก ดูอีกอ่ะเดี๋ยวนะ ปั๊บอืมดูอีก ปึ๊บ นี่ เจอกับผมเลย อ่า โชคดีเพราะอะไรครับ ไอ้เบอร์เนี้ย เจ้าหน้าที่เขาไม่มาทวงหรอกครับ นะ เจ้าหน้าที่ที่เราไปพูดง่ายคือเราไปกู้ไปยืมเขาเนี่ย ฝ่ายสินเชื่อเขาไม่มาทวงหรอกครับ เขาไม่ได้ส่งไลน์ให้เรา นะว่าคุณกำหนด จ่ายเมื่อไหร่ชำระเมื่อไหร่ยอดสูงเท่าไหร่ยอดต่ำเท่าไหร่ เขาส่งไลน์ให้เรา ไม่มีโทรมาทวงหรอกครับ ไอ้ที่โทรมาทวงเลยมิจฉาชีพ เอาผู้หมวดมันคือได้เบอร์ ที่ไหนก็มีเบอร์พี่น้องเห็นไหมอ้าวโรงพักทุ่งห้องเวลาขึ้นเบอร์ใช่ไหมเขาขึ้นเบอร์ให้พี่น้องดูหรือหลายๆที่หน่วยงานของ ทางรัฐทางราชการเวลาเขาขึ้นเบอร์ขึ้นเบอร์ให้มีให้หมดแล้วมิจฉาชีพมันก็ไปเอาเบอร์มา เอามันโทษอะไรจากไหนผู้หมวดถ้าโทษมันก็เป็นศูนย์สองมันมีวิธีการ ไม่งั้นก็จะเรียกมิจฉาชีพเหรอ เพราะนั้นเตือนกันไว้บอกกันไว้ นะครับระมัดระวังเตือนกันไว้บอกกันไว้เอาแถมอีก คนที่ปวดแข้งปวดขา ทาตามตัวก็ งาดำจาก ไอ ดี เอ็ม แถมให้ หลายๆท่านที่เข้ามาในวันนี้ จงโชคดี มีเงินล้าน จะอยู่ในบ้านหรือออกจากบ้าน ให้เงินล้านไหลเข้ากระเป๋า ทุกๆท่านทุกๆคน สวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>